ใครก็ตามที่ไปดาวอังคารบ่อยๆ คงจะคุ้นเคย กับสภาพอากาศที่โหดร้ายที่นี่ พายุทรายที่บดบังท้องฟ้าเกิดขึ้นเป็นครั้งคราว แต่คนที่นี่ก็คุ้นเคยกันมานานแล้ว เพราะพวกเขาอยู่ที่นี่มาครบหกเดือนแล้ว การสำรวจดาวอังคารเป็นเวลานาน โดยไม่ได้ผลลัพธ์อะไรเลย ก็ทำให้ทุกคนรู้สึกเสียดายอยู่บ้าง โชคดีที่ช่วงเวลาที่น่าเบื่อหน่ายกำลังจะจบลง พวกเขาจะกลับมายังโลกในอีก สิบเก้า ชั่วโมง ในขณะที่ทุกคนกำลังจินตนาการถึงวันที่ได้กลับไปพบกับครอบครัว เซ็นเซอร์ไฟฟ้านอกฐานก็เกิดขัดข้องอย่างกระทันหัน โดยปกติแล้วนี่เป็นเพียงเหตุขัดข้องเล็กน้อย แต่ช่างเครื่องกลับยืนกรานที่จะออกไปซ่อม ในตอนนั้นหัวหน้าทีมยังไม่ทันสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติใดๆ จึงอนุญาตให้เพื่อนร่วมทีมไปด้วยเพื่อความปลอดภัย อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์ที่รอบคอบกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล ในขณะที่ช่างเครื่องออกจากห้อง ผมแอบดูบันทึกการทำงานของเขา และแน่นอนผมค้นพบความลับดำมืด ปรากฏว่าช่างเครื่องได้ ค้นพบจุลินทรีย์ในหินดาวอังคารแล้ว พิสูจน์ว่าเซลล์ชีวภาพมีคุณสมบัติในการแบ่งตัว ทำให้ทุกคนที่อยู่ที่นั่นตกตะลึงอย่างมาก เมื่อทุกคนได้สติกลับคืนมาความสงสัยก็เกิดขึ้นในใจ ทำไมวิศวกรถึงต้องซ่อนเรื่องนี้จากทุกคนด้วย เป็นไปได้ไหมที่เขาจะตั้งใจครอบครองผลงานวิจัยนี้แต่เพียงผู้เดียว เพื่อยืนยันข้อสงสัยในใจ หัวหน้าทีมจึงติดต่อวิศวกรทันที ปรากฏว่าเขาไม่ได้ยินอะไรเลย กำลังจ้องมองดินที่มีจุลินทรีย์อย่างตั้งใจ และฝันหวานถึงชื่อเสียงที่กำลังจะมาถึง ในขณะนั้นพื้นดินทั้งหมดก็ทรุดตัวลงอย่างกระทันหัน หุ่นยนต์ตกลงไปในหลุมลึกในพริบตา เมื่อหัวหน้าทีมมาช่วย เขามองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความร้อนที่พวยพุ่งพุ่งขึ้นมา เขาเดาว่าหุ่นยนต์คงตายแล้ว เขาให้ลูกทีมหญิงเฝ้าอยู่ ส่วนตัวเขาเองก็พาลูกทีมคนอื่นๆกลับฐาน เพื่อรายงานเรื่องทั้งหมดให้ผู้บังคับบัญชาทราบ อย่างไรก็ตามเมื่อไม่ได้มอง สมาชิกที่เหลือเดินหน้าไปยังหลุมลึก ผลคือหมอกสีขาวที่ลอยขึ้นมาทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เธอรีบกลับเข้าไปในรถยนต์ไร้คนขับ ในขณะนั้นสัญญาณเชื่อมต่อกับฐานก็ถูกตัดขาดอย่างกระทันหัน ในเวลาเดียวกันมีเสียงแปลกๆดังขึ้นภายนอกรถ สมาชิกหญิงกังวลใจจึงออกไปตรวจสอบ เมื่อประตูห้องโดยสารอัตโนมัติเปิดออก เธอตกใจสุดขีดแล้วก็หายตัวไป รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเจสันและคนอื่นๆ รีบไปตรวจสอบ แต่ในขณะนี้เพื่อนร่วมทีมหญิงได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย สงสัยว่าเธอลงไปในถ้ำกู้ภัยโดยพลการ เจสันรีบโรยตัวลงไปในเหวลึก ผลปรากฏว่าเขาพบสิ่งมีชีวิตคล้ายใยแมงมุมปกคลุมอยู่เต็มหน้าผา นอกจากสิ่งเหล่านี้แล้วไม่พบร่องรอยของเพื่อนร่วมทีมหญิงเลย ในขณะนี้หัวหน้าทีมพบรอยเท้าชุดหนึ่งในบริเวณใกล้เคียง นำตรงไปยังฐานบนดาวอังคาร ทั้งสองได้รับการแจ้งเตือนให้เตรียมกล่องยา ในขณะเดียวกันพวกเขาก็พบว่าช่างเครื่องกำลังกลับมาจากเรดาร์ สมาชิกชายจึงไปเปิดประตูห้องเก็บของ ผลปรากฏว่าเมื่อเขาถอดหมวกนิรภัยของอีกฝ่ายออก ก็พบว่าช่างเครื่องกลายเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ไปแล้ว ก่อนที่เขาจะทันได้ตอบโต้ ช่างเครื่องก็คว้าสว่านไฟฟ้าที่อยู่ข้างๆมาฆ่าสมาชิกชาย เมื่อได้ยินเสียงด็อกเตอร์ก็รีบวิ่งหนีไป ผลปรากฏว่าเจอกับลูกเรือหญิงที่กลายพันธุ์เหมือนกัน ในช่วงเวลาคับขันกัปตันได้นำทุกคนกลับมา หลังจากต่อสู้เอาชีวิตกัน ก็สามารถขังลูกเรือที่กลายพันธุ์ไว้ในฐานได้สำเร็จ แต่ในระหว่างการต่อสู้กัปตันก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส เพื่อป้องกันไม่ให้พวกมันหนีออกจากฐาน ด็อกเตอร์จึงตัดสินใจทำลายสายไฟของประตูห้องเก็บของ จากนั้นพยุงกัปตันไปยังห้องเก็บสารอาหาร ในเวลานี้กัปตันบาดเจ็บสาหัสมากเขาเริ่มหมดสติ เมื่อเห็นเช่นนั้นทุกคนก็จนปัญญา อย่างไรก็ตามสิ่งที่รอพวกเขาอยู่คือคลื่นอันตรายลูกใหม่ ทุกคนกำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยชีวิตกัปตันที่ได้รับบาดเจ็บ เขากำลังหายใจรวยรินเพิ่งดื่มน้ำร้อนไปแก้วหนึ่ง ในวินาทีถัดมา กัปตันก็คลั่งขึ้นมาทันทีและคว้าคอของฮาร์ทจนกระทั่งทุกคนร่วมมือกันจึงดึงทั้งสองคนออกจากกันได้ เขาได้ดิ้นรนด้วยความเจ็บปวดอย่างบ้าคลั่ง และในชั่วพริบตาเขาก็สิ้นใจ ตอนนี้ทุกคนต่างตื่นตระหนก ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น คุณหมอที่อยู่ข้างๆรีบหาเชือกมามัดเขาไว้กับเตียง ฮาร์ทไม่เข้าใจเรื่องราวจึงเข้าไปห้าม ที่แท้คุณหมอกลัวว่ากัปตันจะกลายพันธุ์และทำร้ายคนอื่น ทันใดนั้นก็มีเสียงดังมาจากข้างนอกห้อง จากการตรวจสอบของอุปกรณ์เฝ้าระวังพบว่า สัตว์ประหลาดได้ทำลายประตูห้องเก็บของและหลบหนีไปแล้ว ตอนนี้สัตว์ประหลาดที่อยู่นอกห้องกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ ส่วนร่างของกัปตันที่อยู่ในห้องก็เริ่มสั่น ในช่วงเวลาคับขันเจสันตัดสินใจคลานไปตามท่อเพื่อกลับไปที่ฐาน อุปกรณ์ที่นั่นสามารถส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปยังสถานีอวกาศได้ หลังจากที่เจสันออกไปแล้ว เอลลี่ก็ได้เก็บตัวอย่างเลือดจากร่างของกัปตัน ค้นพบแบคทีเรียจำนวนมากกำลังเคลื่อนไหวอยู่ภายใน เพื่อป้องกันไม่ให้สมาชิกที่เหลือถูกโจมตี เอลลี่จึงฉีดยาปฏิชีวนะทั่วไปให้เขา ผลก็คือมันแค่ชะลอการเปลี่ยนแปลงของพวกเขาเท่านั้น ส่วนทางด้านเจสันก็กลับมาถึงฐานแล้ว เขาเริ่มต้นอุปกรณ์และเชื่อมต่อกับสถานีอวกาศได้สำเร็จ แต่ในตอนนั้นเองฐานก็เกิดไฟดับกระทันหัน เขารู้สึกไม่ปลอดภัยจึงหันหลังกลับ ก็พบว่าช่างเครื่องกลายพันธุ์กำลังทำลายอุปกรณ์ เจสันโกรธมากพุ่งเข้าไปต่อสู้จนมันล้มลง แต่ตอนนี้ช่างเครื่องไม่รู้สึกเจ็บปวดอีกแล้ว เจสันรู้ว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้แน่ จึงรีบกระโดดเข้าไปในท่อเพื่อถอยหนี พร้อมกับแจ้งให้เอลลี่เปิดประตูห้องของท่อ ผลปรากฏว่าเมื่อเจสันคลานออกมาจากท่อ สัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ก็ไล่ตามมา ในช่วงเวลาคับขันด็อกเตอร์คว้ายาปฏิชีวนะแล้วขว้างไปที่สัตว์ประหลาด เจสันฉวยโอกาสที่มันเสียสมาธิหลบหนีออกจากห้องเก็บของ ตอนนั้นด็อกเตอร์ถูกสัตว์ประหลาดไล่ล่าจนล้มลง ฮาร์ทที่ยืนอยู่ข้างๆคาดว่าเธอติดเชื้อจากสัตว์ประหลาดแล้ว เขาจึงล็อกประตูห้องเก็บของท่ามกลางสายตาสิ้นหวังของด็อกเตอร์ ตอนนี้ทั้งสามคนหลบหนีออกจากฐานขึ้นรถมาซอเวอร์ ฮาร์ทขับรถไปยังจุดช่วยเหลือที่ใกล้ที่สุด ส่วนเอลลี่ก็ได้รับบาดเจ็บจากสัตว์ประหลาดตอนที่หลบหนีเช่นกัน เจสันสามารถแค่ชะลอการแพร่กระจายของแบคทีเรียได้ ทันใดนั้นรถสำรวจบนดาวอังคารก็เกิดไฟฟ้าไม่เสถียร พลังงานที่เหลือไม่เพียงพอที่จะไปถึงจุดช่วยเหลือ ฮาร์ทที่อยู่ข้างๆได้ให้คำแนะนำ โดยคิดว่าเอลลี่ได้รับบาดเจ็บ การกลายเป็นสัตว์ประหลาดก็เป็นแค่เรื่องของเวลาก่อนหลัง สู้ทิ้งเธอไว้เพื่อแลกกับพลังงานที่เพียงพอก็ดีกว่า เมื่อพูดออกไปเอลลี่ก็คัดค้านทันที ข้อสงสัยเกี่ยวกับบาดแผลที่คอของฮาร์ทก็ถูกมองว่าเกิดจากการโจมตีของสัตว์ประหลาด ด้วยความจนปัญญาฮาร์ทจึงเปลี่ยนเรื่อง นึกขึ้นได้ว่ามีรถอัตโนมัติที่ยังไม่ได้ใช้งานอยู่ใกล้ๆ ทั้งสองคนจึงรีบขับรถไปยังจุดหมาย ในเวลานี้ฮาร์ทซึ่งขี้อายกลับเสนอตัวรับภารกิจ เลือกที่จะออกไปสำรวจนอกห้องโดยสารด้วยตัวเอง ผลปรากฏว่าเมื่อเขาเข้าไปในรถอัตโนมัติ เขาก็เปลี่ยนท่าทีตั้งใจจะขับรถออกไปเอง จุดประสงค์คือเพื่อหลีกเลี่ยงเอลลี่ที่ติดเชื้อ เจสันโกรธรีบออกจากห้องโดยสารเพื่อขัดขวาง ผลคือรถอัตโนมัติได้เริ่มออกตัว อย่างไรก็ตามฮาร์ทจากไปโดยไม่รู้ตัว บาดแผลที่คอของเขาเริ่มเปลี่ยนแปลง ในเวลานี้เจสันที่เหลืออยู่พบว่าสัตว์ประหลาดได้ไล่ตามมา เขารีบกลับเข้าไปในรถและรีบหนีไป เพื่อปกปิดร่องรอยของรถอัตโนมัติ พวกเขากำลังขับรถเข้าไปในพายุ สิ่งนี้ยังให้โอกาสทั้งสองคนได้พักหายใจ ตอนนี้หวังเพียงว่ารุ่งสางจะมาถึงเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ยานกู้ภัยค่อยๆออกจากสถานีอวกาศ มุ่งหน้าไปยังดาวอังคารข้างหน้าเพื่อดำเนินการช่วยเหลือเมื่อเจสันตื่นจากการหลับไหลพบว่าแสงแดดจ้าได้ให้พลังงานแก่รถสำรวจบนดาวอังคารหลังจากนั้นเขาได้รับสัญญาณจากทีมกู้ภัยผลปรากฏว่าเจสันยังไม่ทันได้ดีใจก็พบว่าแอลลี่ที่อยู่ข้างๆได้หายตัวไปแล้วในเวลานี้เมื่อเห็นรอยเท้าทอดยาวไปไกลในใจของเจสันก็เกิดลางสังหรณ์ที่ไม่ดีขึ้นมาเขารีบขับรถดาวอังคารออกตามหาทันทีแน่นอนว่าในเวลานี้แอลลี่เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วเพราะกลัวว่าจะทำร้ายเจสันเธอจึงเลือกที่จะจากไปแต่เจสันก็ยังไม่อยากยอมแพ้หวังว่าเอลลี่จะกลับไปที่สถานีอวกาศกับเขาอย่างไรก็ตามเอลลี่ยังมีสติอยู่บ้างเธอตัดสินใจถอดหมวกกันน็อกเมื่อเห็นดังนั้นเจสันก็รีบเข้าไปขัดขวางเธอแต่มันสายเกินไปแล้วเอลลี่เสียชีวิตต่อหน้าต่อตาเขาสิ่งนี้ทำให้เจสันเศร้าเสียใจอย่างมากแต่ในชั่วพริบตาเอลลี่ก็ขยับตัว ร่างกายที่กลายพันธุ์พุ่งเข้าโจมตีเขาอย่างบ้าคลั่งทันทีในขณะเดียวกันก็ใช้สติที่เหลือร้องขอให้เจสันฆ่าตนเจสันจำใจต้องยกก้อนหินขึ้นสูงเพื่อปลดปล่อยแอลลี่ในตอนนั้นเองเรือกู้ภัยก็มาถึงที่นี่แล้วฝุ่นทรายพัดขึ้นมาพร้อมกับปกปิดร่องรอยของเหล่าสัตว์ประหลาดพวกนั้นเจสันที่อยู่ไกลออกไปรีบเตือนไม่ให้เปิดประตูห้องเก็บของทันใดนั้นเองการติดต่อสื่อสารก็เกิดขัดข้องต่อมาเสียงกรีดร้องอันน่าสยดสยองของทีมก็ดังขึ้นข้างหูรอจนกระทั่งเจสันวิ่งมาถึงก็ที่นี่กลายเป็นนรกบนดินไปนานแล้วหน่วยกู้ภัยถูกกำจัดจนหมดสิ้นไม่มีใครรอดชีวิตตอนนี้เจสันต้องรีบขึ้นยานกู้ภัยให้เร็วที่สุดแต่ผลลัพธ์คือเขาได้พบกับฮาร์เดอร์ในห้องนักบินในเวลานี้เขาได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้วแต่ในใจเขายังคงมีความยึดมั่นอยู่เล็กน้อยนั่นคือการกลับไปที่โลกเพื่อพบกับลูกสาววัยเจ็ดขวบของเขาแต่เจสันยืนกรานที่จะไม่อนุญาตให้เขาออกจากดาวอังคารการกระทำนี้ไม่ต่างอะไรกับการเอามีดกรีดแผลของฮาร์ดเลยด้วยความโกรธเขาจึงล้มเจสันลงพื้นทันที หลังจากนั้นเขาก็หยิบมีดสั้นแทงไปที่หน้ากากของเจสันหันตัวกลับไปที่ที่นั่งคนขับแล้วสตาร์ทเครื่องโชคดีที่ใบมีดสั้นพอสมควรทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างอันตรายเจสันเพิ่งลุกขึ้นเพื่อจะขัดขวางฮาร์ดก็สตาร์ทเรือได้สำเร็จ แรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงทำให้เจสันควบคุมร่างกายได้ยากด้วยความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าเขาพุ่งเข้าไปขัดขวางฮาร์ดแต่เมื่อยานเร่งความเร็ว ร่างกายของพวกเขาทั้งคู่ก็สูญเสียการควบคุมในช่วงขณะวิกฤตเจสันใช้หมวกกันน็อกกระแทกฮาร์ดอย่างต่อเนื่องทันทีที่ยานกำลังจะหลุดออกจากวงโคจรเขาได้ควบคุมมันกลับคืนมาเขาถอดหมวกกันน็อกที่แตกออกฉันปัดหยดเลือดที่ลอยคว้างในอากาศออกไปฉันผลักพวกมันพร้อมกับศพของฮาร์เดอร์เข้าไปในห้องปรับแรงดันหลังจากนั้นฉันก็กดปุ่มเปิดประตูห้องแรงดึงดูดในทันทีผลักฮาร์เดอร์ออกไปในอวกาศเดิมที่หลังจากทำทุกอย่างเสร็จเขาจะได้กลับไปที่โลกแต่แล้วเขากลับพบรอยแผลเล็กๆบนใบหน้า ตอนนี้เจสันไม่กล้ามีความหวังแม้แต่น้อยคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาตัดสินใจแจ้งเตือนทุกสถานีอวกาศที่อยู่ใกล้เคียงเจสันที่เหลือเลือกที่จะรอชะตากรรมในอวกาศ